insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ยุ่งแล้ว โหรวันชัยบอกใบ้ ได้กลิ่นโชยยุบสภา ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ไม่ใช่เลื่อนลอย คาดอาจรู้วงในล่วงหน้า ตัวเองดวงถึงฆาต โดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ขาดคุณสมบัติอยู่ครบ แปด ปี แนะบิ๊กตู่ไปกราบพระวัดไก่เตี้ย ดวงตาจะเห็นธรรม สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวันชัยสอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา สว โพสต์ Facebook เรื่อง การยุบสภากับนายก แปด ปี มีเนื้อหาระบุว่า รู้กันอยู่แล้วว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สามารถวินิจฉัยออกมาได้ สาม แนวทางคือ หนึ่ง เริ่มนับปี ห้าเจ็ด สิ้นสุด ยี่สิบสาม สิงหาคม หกห้า เพราะไม่ต้องการให้อยู่ยาว ผูกขาดอำนาจ อาจก่อวิกฤตการเมือง สอง เริ่มปี หกสิบ สิ้นสุดปี หกแปด เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพิ่งประกาศใช้ จึงต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่ประกาศใช้ และ สาม เริ่มนับปี หกสอง ไปสิ้นสุดเอาปี เจ็ดสิบ เพราะรัฐสภาโหวตให้เป็นนายกในเดือนมิถุนายน หกสอง ทั้งสามแนวทางเขียนคำวินิจฉัยทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายได้อย่างดีมีเหตุผล รับฟังได้ทั้งนั้น เรียกว่าออกได้ทั้งหัว กลาง ก้อย มีทั้งคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์จากคำวินิจฉัย ทั้งคนที่ได้และเสียต่างก็ลุ้นกันเต็มที่ เพราะมีคนคิดล้มนายกทุกวัน ไม่ว่าโดยสภา โดยศาล หรือโดยการรัฐประหาร ถ้ามีเหตุต้องทำและทำได้ เขาทำกันทั้งนั้น ในสภาก็พยายามมาแล้วสองครั้งสองหน ก็ยังล้มไม่ได้นายวันชัยกล่าวว่า ตอนนี้เรื่องมาเข้าทางอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ จึงลุ้นกันใจขาด ทั้งคนที่จะล้มและคนที่จะถูกล้ม แล้วแนวโน้มจะออกไปทางไหน ผมว่าทั้งสองฝ่ายคงต้องนั่งประเมินกันทั้งข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริง ทั้งตุลาการ ทั้งแนวคิด ทั้งสถานการณ์ และวิเคราะห์ฟันธงตรงไป ว่านายกจะอยู่หรือไป ประเภททำให้ใจร่มๆ คงเป็นไปไม่ได้ ใครเจอสถานการณ์อย่างนี้ ก็ต้องรู้อยู่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ มันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ยืนอยู่บนเส้นด้ายแห่งอำนาจ โดยศาลรัฐธรรมนูญ ถึงคราต้องตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใด ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีในสถานการณ์อย่างนี้ และสามารถรู้ได้ด้วยญาณวิถีใดว่าตุลาการจะวินิจฉัยว่าอยู่ได้ถึงปี หกแปด หรือ เจ็ดสิบ ผมก็จะอยู่และมีอำนาจต่อไป โดยไม่ต้องวิตกกังวลใดๆ แล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องของศาล ศาลว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้น ให้อยู่ก็อยู่ ไม่ให้อยู่ก็ไม่อยู่ แสดงท่าทีไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไร แต่ถ้าประเมินแล้วว่าไม่รอดจับยามสามตา ศาลตัดสินคอขาดกระเด็นหลุดจากอำนาจ อย่างนี้จะปล่อยให้เลยตามเลยไม่ได้ มันเสี่ยงเกินไป ต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลม รีบยุบสภาเสียก่อนที่ศาลจะตัดสิน มาด้วยกันก็ไปด้วยกันทั้งหมด แต่ตัวเองยังอยู่รอดปลอดภัย ยังเป็นนายกรักษาการอยู่ประคองอำนาจไปได้อีก ห้าถึงหก เดือน ก็ใกล้จะหมดวาระพอๆกัน ยังสามารถเตรียมการจัดการโน่นนี่ได้ทัน ดีกว่าปล่อยให้มันหลุดลอยไปแบบปัจจุบันทันด่วนดังนั้นข่าวเรื่องการยุบสภาก่อนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจะจริงหรือไม่ ก็ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยเสียทีเดียว เป็นสิ่งที่อาจเป็นไปได้ ถ้าไม่สบายใจจริงๆ ก็แนะนำให้ไปกราบอาจารย์โชคดีที่วัดไก่เตี้ย เขตตลิ่งชัน ดวงตาจะเห็นธรรม นายวันชัยระบุ การนับอายุรัฐบาลนายกลุงตู่ยังเหลือวีซ่าอีกเจ็ดเดือน แต่มดได้กลิ่นน้ำ เสือได้กลิ่นเนื้อ สสได้กลิ่นยุบสภา กลิ่นแรง แสดงว่ารัฐบาลลุงตู่จะอยู่ไม่ครบเทอม การยุบสภาเลือกตั้งใหม่จะเร็วกว่าที่คาดไว้สามเดือน ทำให้บรรดาพรรคการเมืองเร่งเดินสายหาเสียงเลือกตั้งกันอึกทึกครึกโครม โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ภูมิใจไทยของอนุทินชาญวีรกูล และพรรคประชาธิปัตย์ของจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ต่างแข่งขันกันเปิดตัวผู้สมัครสสเขตตั้งแต่หัววันข้อสำคัญการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มสสเขตจาก สามร้อยห้าสิบ เขตเป็น สี่ร้อย เท่ากับมีเก้าอี้สสเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ ตัว ทำให้จำนวนสสเขตกลายเป็นตัวชี้ขาดการจับขั้วตั้งรัฐบาล เป็นไฟบังคับให้ทุกพรรคต้องแย่งเก้าอี้สสเขตกันสุดลิ่มโดยเฉพาะสามพรรคพันธมิตรร่วมรัฐบาลต้องหันมาฟัดกันเองแย่งชิงเก้าอี้สสเขตแบบเอาเป็นเอาตาย เขตไหนมีโอกาสโค่นแชมป์เก่าได้ต้องกระโดดใส่ทันทีแม้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันเองก็ไม่ต้องเกรงใจอีกต่อไป สนามเลือกตั้งภาคใต้พรรคประชาธิปัตย์เจ้าเก่าโดนสองพรรคร่วมรัฐบาลรุมกินโต๊ะหนักพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมเลือกตั้งปี หกสอง เจาะค่ายป้อมแข็งแกร่งของประชาธิปัตย์ได้ ยี่สิบ ตัวเลือกตั้งครั้งใหม่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้มีเก้าอี้สสเขตเพิ่มเป็น ห้าสิบแปด เขตมีโควต้าสสเขตเพิ่มอีก แปด คนท่านลุงบิ๊กป้อมตั้งเป้ากวาดเก้าอี้สสภาคใต้เพิ่มเป็นกอบเป็นกำส่วนภูมิใจไทยก็มั่นใจเต็มพิกัดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะแลนด์สไลด์สนามเลือกตั้งภาคใต้นายอนุทินประกาศว่าจังหวัดใดเลือกสสเขตภูมิใจไทยยกจังหวัดจะประเคนเก้าอี้รัฐมนตรีให้หนึ่งกระทรวงแสดงว่าเสี่ยหนูมั่นใจว่าภูมิใจไทยจะเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลจึงสามารถแจกเก้าอี้รัฐมนตรีได้ตามอำเภอใจ พรรคประชาธิปัตย์ที่กำลังโดนพวกเดียวกันรุมถึงเก้าอี้สสภาคใต้แบบไม่เกรงบารมีเจ้าถิ่นจะเป็นแรงกระตุ้นให้พรรคประชาธิปัตย์ฮึดสู้ขาดใจเพราะมีป้อมค่ายปักใต้พรรคใหญ่ประชาธิปัตย์ผูกขาดมาหลายสิบปีถูกตีแตกกระเจิงประชาธิปัตย์จะหมดน้ำยาอย่างสิ้นเชิงนี่คือเหตุผลที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาพรรคประชาธิปัตย์ประกาศเดิมพันกลางเวทีถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าประชาธิปัตย์ได้สสไม่ถึงห้าสิบสองคนนายเฉลิมชัยจะตัดสินใจเลิกเล่นการเมืองทันทีสรุปว่าศึกเลือกตั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้ครั้งต่อไปต้องแลกหมัดกันมันหยดติ่งแน่นอนพรรคไหนจะเป็นแชมป์ภาคใต้ต้องลุ้นกันต่อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้าและไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ